สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมา ดูวิธีการเปลี่ยนนะครับถ่านตัว รีโมท วินนะครับ ADM นะครับสำหรับ สายออฟโรดนะครับ ใครที่ใช้วินนะครับ ก็หมั่นตรวจเช็คกันด้วยนะครับ ของผมเนี่ยก็ประมาณ 3 ปีได้นะครับ แล้วก็หลังๆไม่ได้ใช้นะฮะ ตัวแบตเตอรี่ของรีโมทเนี่ยก็หมดในที่นี้คือแบบหมดเลยนะครับ เปิดไม่ติดนะครับนี่นะปกติเรากดเดี๋ยวมันจะมีไฟสีแดงขึ้น นะครับ อันนี้คือไม่ติดเลย นะครับ เนื่องจาก ผมเนี่ยล่าสุดเนี่ยฝนตกนะครับ แล้วก็ไปเจอรถติดหล่ม นะครับ ผมก็ว่าจะไปช่วยเขาช่วยดึงวินเขานะครับ พอดีหยิบรีโมทมาเหวอเลยครับ หน้าแตกครับ ก็วินใช้งานไม่ได้เพราะว่าถ่านรีโมทหมดนะครับ แล้วก็ตัว รีโมทสายก็ไม่ได้พกติดรถนะครับ อยู่ที่บ้าน แต่โชคดีวันนั้นนะครับ ในรถยังมีสายลากอยู่ก็เลยลากเขาขึ้นมาได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะครับถ่านกันตัวนี้ก็ เปลี่ยนง่ายนะครับ ง่าย นะครับ ตัวถ่านเนี่ยก็เป็นรุ่นนี้นะครับ อย่างนี้ A23 นะครับ ผมสั่ง ออนไลน์เอานะครับ มีของร้านของ B2S นะครับ ที่มั่นใจว่าของแท้แน่นอนนะครับ ก็เลยสั่งมา ส่วนในเซเว่น ผมไปหาดูนะครับ ไม่มีขายนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นบางเซเว่นอาจจะมีก็ได้นะ เพราะผมคุ้นๆเลข A23 มากนะครับ เหมือนจะมี เหมือนว่าเราจะหาซื้อได้ง่ายๆครับ แต่ไปดูตรงเซเว่นแถวบ้านเนี่ยมันไม่มีนะครับ ก็เลย สั่งออนไลน์มา 56 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยน ดูอันนี้รีโมทนะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ มันจะมีน็อต2ตัวเนี่ย อันนี้นะผมโอเคขันน็อตก่อน นี่นะครับขันน็อตผมใช้ปากแบนตัวเล็กๆก็ได้นะครับ ใช้ไขควงปากแบนตัวเล็กๆนะครับ หรือว่าใครจะใช้ไขควงแฉกก็ได้นะครับ แต่เป็นตัวเล็กๆนะครับ มันจะง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นน็อตตัวเล็กนะครับ เนี่ย ขันให้มันหลุดออกมานะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดฝาครอบนี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราเก็บแยกกันก่อนนะครับ เราก็จะเจอถ่านตัวนี้นะครับ นี่นะครับถ่านหน้าตาแบบ เดี๋ยวดูรหัสนะครับ ของเดิมมันก็เป็นยี่ห้อนี้เลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ซื้อบังเอิญนะครับบังเอิญตรงรุ่นเลย นะครับ ก็ของเดิมก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ก็ซื้อเหมือนเดิมมาใส่เลยนะครับ นี่นะครับ เป๊ะนะครับ แล้วก็เราก็ถอด มันง่ายๆครับ เหมือนเปลี่ยนถ่านรีโมทแอร์รีโมททีวีตามบ้านปกติเลยนะครับ เราก็ถอดใส่แค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆเลย นี่นะครับ แล้วก็ลองกดดูก่อนนะครับ เห็นไหม ไฟสัญญาณติดแล้วเนี่ย เนี่ยนะครับ ปิดนะครับ เปิดนะครับ in out โอเค ใช้ได้ปกตินะครับ ปิด ง่ายไหมครับทุกคนนะ มันง่ายมากอะแล้วก็เราก็ประกอบกลับนะครับ แล้วผมใส่ถ่านลงไปก็แค่นั้น เสร็จแล้ว แล้วก็ประกอบกลับนะครับ ขันน็อตนะครับ ก็เท่านี้เองนะครับ เท่านี้เอง เผื่อใครใช้ วินมาหลายๆปีนะครับ ก็ ลองเช็คดูนะครับ ลองเช็คดู เพราะว่านี่มันก็ใกล้จะเข้าฤดูฝนแล้วนะ เดี๋ยวก็อาจจะได้ใช้กันอีกนะครับ ก็หมั่นตรวจเช็คดูนะครับ ว่ายังใช้งานได้ปกติกันหรือเปล่านะครับ แต่ลองเทสอีกทีหนึ่ง นี่ครับมาแล้ว นี่นะครับ ก็คือตอนแรกถ่านมันหมดเกลี้ยงเลยของผมหมดแบบไม่เหลือเลยนะครับ เปิดไม่ติด นี่นะครับ แล้วก็กดปิด โอเค กดเปิด โอเค ก็คลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ